วันนี้เราจะทำลาบเป็ดนี่ค่ะ เป็ด แล่เนื้อออกมาเสร็จแล้วก็สับ สับไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็เอามาใส่กระทะตั้งเลย คั่วให้หอมค่ะ คั่วเป็ดให้เหลืองๆแล้วค่อยเอาไปลาบค่ะ นี่ค่ะ นี่เรากำลังสกัดน้ำมันมันออกมา เยอะมาก มันเยอะมาก จนกว่าน้ำจะแห้งเราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็ด เนื้อเป็ด ค่ะ เยอะมาก น้ำมัน เป็ดมันจะเยอะกว่าไก่ ดูน้ำมันออกมา เยอะมาก แล้วกว่าจะแห้ง เป็ดกลิ่นจะแรงกว่าไก่ เพราะฉะนั้นเราต้องให้แห้งๆ นี่ค่ะ รวนเนื้อเป็ด เอาไว้ทำลาบค่ะ